วิหารเทพสถิต นะฮะ อันนี้ของออฟก็จะมา กราบไหว้ขอพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาลอาจารย์นี่แหละ พระวิหารเจดีย์ในแต่ละ จุดสวยงามมากนะครับ
เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่หนึ่งเริ่มเลยครับลากลงไปปลายเท้าสะบัดออกเสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่สอง เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่สาม เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่สี่เยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่12นะครับให้ครบ12ครั้งนะเสร็จแล้ว
เดินทาง แก้ปีชง ศาลอาจารย์ชลบุรีครับ ตอนนี้จะเข้าพื้นที่ ในเขต อ่างศิลาแล้ว แก้ปีชง ที่ศาลนาจา นะครับนี่คือบรรยากาศเส้นทางที่ ออกจากตัวเมืองชลบุรีเข้ามาในเขตพื้นที่ อ่างศิลานะครับ อ่างศิลาก็จะมีจุดท่องเที่ยว ตลาดอ่างศิลาที่เขาขึ้นชื่อตลาดอาหารทะเล เขาสามมุก ตลาดปลา นะฮะท่าเรือเทียบประมงอ่างศิลา จุดท่องเที่ยวหมดเลยครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในวันหยุด วันอาทิตย์สุดสัปดาห์ มาเที่ยวพักผ่อน ที่ชายทะเลบางแสน ก็มา รับประทานอาหาร ช่วงวันหยุด ผ่านมาแล้วนะตลาดอ่างศิลา ชายทะเลเดี๋ยวเราจะไปที่ศาลนาจา นะครับ ตอนนี้อากาศ แดดจ้า นะครับแดดจ้า นี่ครับข้างหน้าผม ศาลนาจา ดูพื้นที่วันนี้ มาแก้ปีชง นะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องปีชงให้ฟังสักนิด ก่อนเข้าพื้นที่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ครับขับรถเข้าหาที่จอดก่อน คนรถจอดก็เต็มอยู่นะวันอาทิตย์ พื้นที่หน่อยสิ โอ้ มีการตรุษจีน วันตรุษจีนนู่นแหละวันที่10น่าจะเข้าในพื้นที่จอดนะครับ อันนี้น่าจะเต็มแล้ว ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะตอนนี้ เข้าในพื้นที่น่าจะมีที่จอดนะครับ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูก่อน นี่ครับ ศาลเจ้านาจาไซไถจื้อ ที่จอดรถ นะครับ วันนี้ไม่เคยมานะมั้งคันนี้ ต้องอาศัยประสบการณ์นะไปดูก่อน เดี๋ยวพื้นที่อ้าวรถลานจอดก็เต็มเหมือนเดิมนะ แต่ไม่รู้จะมีที่หรือเปล่านะครับ ต้องวนเข้าไปหาดูครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ค่อนข้างจำกัดนะครับ อาจจะจอดตามไหลทางโซนด้านโน้นก็ ดูก่อน แต่ก็มีคนเข้าคนออกแหละแต่มันช่วงตอนนี้เท่าไหร่จะเที่ยงแล้ว 11:30 นแล้ว นะครับ
แล้วจุดธูปสามดอกหน้าแดงที่เราจุดมานะครับ เกี่ยวกับธูปนะครับผมเดินมาตรงนี้ครับ
จำหน่ายชุดเทียนชุดไหว้ขอพรไหว้ปีชงนะครับ ในพื้นที่ข้างใน เสียงอาจจะดังเลยนะครับท่านผู้ชม OFFAPP TaronTour สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ๊อฟ มาแก้ปีชง นะครับ แก้ปีชงสำหรับปีงูใหญ่ปีนี้นะครับปีชงในภาษาจีนหมายถึงการปะทะ ซึ่งคำว่าทรง คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักแต่ในทรงเรื่องทางไม่ดี หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ปีชง 100% ปีนี้ก็คือปีจอนะครับ ปีจอหรือว่าท่านผู้ชมที่เกิดปีจอ อันนี้ต้องขอบอกกล่าวก่อนนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับถ้าใครไม่เชื่อ ก็คลิกผ่านได้นะครับถ้าใครเชื่อหรือทำแล้วสบายใจก็ ไม่มีผลอะไรก็ทำไปเถอะครับ ปีชง ปีนี้คือปีจอปีชง 100% นะครับปีชงร่วมได้แก่ ปีคัก ปีคักก็คือปีมะโรง คือผู้ที่เกิดปีเดียวกันกับนักษัตรในรอบปีนั้นแต่ทำให้ต้องเผชิญกับความอึดอัด ทำอะไรติดขัดในปีคัดนะครับ ปีเฮงคือปีมะแม่ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คดีความเรื่องเอกสารต้องรอบคอบห้ามค้ำประกันใครกระเด็ดขาดหรืออาจจะโดนประทุษร้าย ปี ตามศาสตร์ภาษาจีนนะปีเฮง ปีปัวคือปีฉลูระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วย การงานหยุดชะงักหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิดความรักไม่ราบรื่น ปีปัวคือปีฉลูนะครับ อันนี้ที่แจ้งมาคือเป็นปีชงที่ ให้ทุกคนได้รู้ เป็นเบื้องต้น นะฮะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เข้ามาในพื้นที่ศาลนาจานะครับควรทำอะไรนะครับ ไม่ควรไป ร่วมงานศพ ตามความเชื่อนะครับ ไม่ควรไปร่วมงานศพ หากเลี่ยงได้ก็จะดีนะฮะ นะครับวิธีแก้ปีชงก็ จะเป็นวันตรุษจีนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ วันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม แต่ใครจะทำก่อนก็ได้วันนี้ลงออฟ ปีชง ร่วมคือปีมะแม่คือ ปีเฮง ตามหลักภาษาจีนก็ลุงออฟก็ มาทำเพื่อความสบายใจเพื่อเป็นสิริมงคลกราบไหว้ขอพร คนไทยเชื้อสายจีนนะครับแต่ถ้าใคร อาจจะทำในไม่เชื้อสายจีนทำในลักษณะของศาสนาพุทธก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่คือที่คนเข้ามา แก้ปีชงกันนะครับคนไทยเชื้อสายจีนนั่นอาจจะไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็จะเข้ามา แก้ปีชงที่ศาลอาจารย์ชลบุรีตรงอ่างศิลานี่ครับ จะมากรอกข้อมูลแล้วจะไปทำพิธีกันครับผม
สามดอกมานั่งอ่านใบแดงคู่ละสูงมานะครับ เสร็จปักธูปแล้วกลับไปเติมน้ำมันตะเกียง9ดวงนะครับเชิญครับ
ที่เอา เหลืองกับใบม่วงออกนะครับ ยันใบเหลืองกับใบม่วงไม่ใช้นะครับไว้ในกระดาษดีๆนะครับเราจะใช้เฉพาะกระดาษม้วนกับกระดาษแดงเท่านั้นนะครับ
มาเลยครับขึ้นใหม่มาวันทาไปเกียงประจำสถานเลยครับมาวันขึ้นใหม่ครับเข้ามาเลยครับ และส่วนเสริมแต่เสียงบุญนะวิดีโอที่ 41 นะครับสามครั้งเชิญว่าลาลงนะครับ อันนี้ไว้เลย เชิญว่าลาลงนะครับ หยิบธูปนะครับธูป3 ดอกครับเทียน2 เล่มครับไปเชิญฝั่งนู้น2 เล่มเลยนะครับเชิญธูป3 ดอกมานั่งคุกเข่าดีต่อไปนะครับ
ท่านดูยันในมือทุกท่านด้วยนะครับ ต้องมียันเหลืองกับยันม่วงนะครับ มีให้ครบนะครับสองอย่างนี้นะให้41นะครับ ยันใบสีม่วงจะเป็นยันพระมารดาแห่งดวงดาวองค์เต่าพ่อห่วงกุงนะครับ เทพเจ้าทั้งสองพระองค์จะคอยคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดปี 2567 เลยนะครับ ฉะนั้นให้ทุกท่านนำยันสองใบนี้นะ เก็บติดตัวพกติดตัวตลอดปี 2567 เลยนะครับ ส่วนยันใบสีเหลืองนะครับ จะให้ทุกท่านนำออกมาเผาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะครับ และว่าตามผมเลยนะเหลงป้อเทียนจุง อังหวยสิงเฮง ตีจื้อหงเพก โง่จังอย่างเม้ง แชเล้งแปะโฮ ตุ้ยเจียงหุงหุง จูเจียเอียงบู ไฮหวยวัวจิง กิ๊บกิบยูลูเบง นะครับสำหรับ ที่ยืนตรงนี้นะ มีท่านใดทำแท้งให้คนอื่นไหมครับ ถ้ามียกมือขึ้นนะ ไม่มีนะครับ วิธีการปัดตัวนะ กระดาษม้วนนะครับ กับใบเทียบแดง2อย่างเท่านั้นนะครับ จับและยื่นออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนยันใบเหลืองกับใบม่วงถือไว้มือก่อนนะครับ เราจะใช้เฉพาะกระดาษม้วนกับใบเทียบแดง2อย่างนี้เท่านั้นนะครับ วิธีการปัดตัวนะ เราจะเริ่มตั้งแต่บนศีรษะนะครับ ลากลงมาตามลำตัวปลายเท้าสะบัดออกแบบนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 12 ครั้งนะ ทุกท่านพร้อมนะครับ ตั้งใจนะ เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่1เริ่มเลยครับ ลากลงไปปลายเท้าสะบัดออก เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่2เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่3เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่4เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่5เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่6เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่7เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่8เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่9เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่10เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่11เสี่ยวใจเยียงสิวเทียนจุนปัดครั้งที่12นะครับ ให้ครบ12 ครั้งนะ
นี่คือเทพเจ้าอินเจียวต้าหยวนซวย เทพเจ้าอินเจ้าใต้ห่วงฉวย ภาษาจีนกลางที่ ทำพิธีแก้ปีชงแล้วก็ เอา กระดาษสีแดงที่เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา มาวางไว้ต่อหน้า พระพักตร์ขององค์เทพเจ้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ยแก้ปีชง กับสาธุ พื้นที่ เจดีย์ ศาลนาจานะครับ อ่างศิลา จังหวัดชลบุรีครับผม นี่คือเขตพื้นที่ นะฮะ วิหารเทพสถิต พระกิติเสริญนะครับ สวยงามมาก
ผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพร เดินขึ้นไปข้างบนนะ ฮะ อันนี้ของอ๊อฟก็จะมา กราบไหว้ขอพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาลอาจารย์นี่แหละฮะ ทุกปีถ้ามีเป็นปีชงปีร่วมอะไรแบบนี้ นะครับ พระวิหารเจดีย์ในแต่ละ จุดสวยงามมากนะครับ เป็นดอกบัว กลาง พื้นที่ เทพเจ้า ในแต่ละพระวิหารนะครับ ใบ ที่แก้ปีชงมาก็จะมี สีเหลือง สีเหลืองกับสีม่วง นะฮะสีเหลืองกับสีม่วงนี้ให้เก็บไว้กระเป๋าสตางค์นะครับ จนกว่าจะครบปี ส่วนใบสีเหลืองเนี่ย ปีหน้าคือวันเอามาเผาวันที่3 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮะ เก็บไว้ใส่กระเป๋าสตางค์อันนี้แก้ปีชงมาแล้ว ก็เลยถือโอกาสมากราบไหว้ขอพรเทพเจ้าที่อยู่ใน วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมฝั่งด้านนี้นะครับ นี่คือศาลนาจาอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีครับ ก็สามารถจะไปแก้ปีชงได้ ตามวัดจีนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในแต่ละที่นะเป็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคลนะครับผม นะฮะก็ ถ้าใครไม่เชื่อหรือจะไม่ทำหรือทำและสบายใจก็ทำได้ถ้าไม่ทำ และสบายใจไม่มีความเชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยู่ที่ ความศรัทธาและความเชื่อของแต่ละคนนะครับผม ชีวิตของเรานะเราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองถูกไหมครับเหนื่อยก็พัก หนักก็วางว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็แก่ไม่ต้องไปแคร์คำพูดของคนอื่น นะฮะจะจนจะรวยก็คนเหมือนกันอีกไม่นานก็ตายสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขใจซะชีวิตของเรา นะครับอยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำอยากเที่ยวอะไรก็เที่ยว โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเดิน อยู่ในกลางพระวิหารศาลนาจานะครับ ก็ช่วงบ่ายแล้ววันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมา สวัสดีครับผม